ยังม่ผ่านวะน้องคันธีส์ผีหลอกนะผีหลอกตากบัหลอกย้ำไหยย้ำมือแรงย้ำมือแรง้งแมวมันกี่ย้ำขึ้นกูมีที่หนึ่งบ้านในทวดกูที่เชียงใหม่บ้านใ,ใานทวดมึงโคตรตหยานเลยข่าของสามเจ้าให้มีอันเป็นปลทายในสามวัน หาคำตอบว่าใครเป็นคนฆ่าค่าคนร้ายเนี่ยต้องอยู่ในกลุ่มเจ้าหญิงที่แข่งทอผ้าแน่เลยผู้ใดสิไปหะพ่อหนึงพันปีพระมหาเทวีสีมอยต้องการหาพระชายาให้เจ้าหลวงลังสิมันลูกชายของตนหัวเมืองต่างๆจึงส่งเจ้าหญิงมาเข้าพิธีดูตัว การทำเสน่ห์จึงเริ่มต้นขึ้นทำไมกึงไม่ตบๆกันไปล่ะมันจะได้จบไปเลยตบมือก่อนเนี่ยไมเศร้าคับดูกูคือเจ้าหญิงกัซโลสองปีเดีช่ไ เมืโดนแหละ้หัวีนำก,นกนมือ่ละละไจา้าตีแล้วกูบอกสุดเกิด<อ>สุคนตั้งสมาธิดีๆจดจ่อเพลงเล่งมันจังสีสาเเ็จี่ยมโอนิซูฟอร์จูคุี้สรรมพมีสบริพมห์สบรัพีจูจู